ไปฝั่งนี้
อยู่ดูข้างบนนะ
ดู ที่เราตอนแรกมันล็อกอยู่ตอนนี้กูเปิดให้แล้ว
มึงเจอกูเว้ย มีอาวุธนะเว้ย
มันติดบั๊กหรือเปล่าไม่มีแล้วเนี่ย
มีแล้วเนี่ย
เออหวานเจี๊ยบ
เดิน
ลองวิ่งดู
ไม่เอาเลยสัส
เนี่ย นี่ ตรงนี้แหละ ตรงบันไดเฮ้ยแต่ว่าประตูทำไมปิดวะ
ไปสับสวิตช์ไง
ไปไม่ได้
ต้องหาคิกเช่นเหรอ
ไม่ต้องไปสับสวิตช์ เฮ้ยควักทำไม กลัวเลย ไม่มึง เดี๋ยว ตาย มันไม่กลัวไง
มึงเจอกู
กูตกใจหมดเลยเนี่ย โยนไปแล้ว มาอ๋อไอตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิมตัว
เดินแม่งเลยพี่ไอเดินเลย มันไปฝั่งนู้นแล้วแสดงว่าเดินได้
มันจะอยู่ฝั่งนู้นนะ
เฮ้ยมึงเงียบๆดิ
เปิดประตู
มึงจะขาดทำไมวะตอนไปยังเดินเลยถามพี่โอบดิ
ออกประชนไทย
ไม่เชื่อบูนวอล์กกับวะ
มันเป็นฝั่งนี้ เยอะ
ระวังแมงมุมน้ำระวังแมงมุมน้ำร้องด้วย
อันนี้มันเป็นทาง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
จริงต้องไปอีกทางหนึ่งนี่หว่ากูก็
ข้างบน ควีนข้างบนมึงเยอะมีอะไรหรอมึง
อันตราย
คีโม
เฮ้ยมึงดูข้างหลังดิ
เงียบเงียบเงียบบรรยากาศวังเวง
ลงอย่างนี้โผล่ข้างหลังแน่นอนเหมือนกู
ใช่ทางนี้ปะเนี่ย
ทางตันด้วยเจอเรียบร้อยเจอแล้ว
ว่าทางตัน
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
มึงจะตกใจทำไม
ไอ้สัตว์ กู
นี่
อยู่ไหนวะ
ถอยหลังนี่ถอย
ไอ้สัตว์
ถึงตายกูแล้วสินะโผล่มาตรงนี้เลยอ่ะกูรู้แล้วเนี่ย โผล่มาดิ เฮ้ย แสดงว่าข้างหน้าคือห้อง อะไรวะ กูวิเคราะห์ก่อน ข้างหน้านี่คือห้องที่เราจะลงไป แต่ว่า ข้างหลังนี่คือห้องที่เราจะไปเอากุญแจ
ไอ้ที่สองนะ
เงียบเงียบก่อนโอ้
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
นี่นี่
ใช่เหรอ ไม่ใช่
ไม่กูได้ยินเสียง อ๋อนี่ไงเป็นเคาน์เตอร์ ใช่ใช่ใช่
เคาน์เตอร์ปรับยา
อุ้ย ต้องดูดีๆเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่เดิมนะ หยิบ แมงมุมมันไม่ได้ตาบอดนะครับ
แต่มันตาไม่ดี
เก็บเก็บเก็บ ค่อยๆ
เดินแม่งเลย
ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆ มันอยู่ข้างหลังกูกูได้ยินเสียงแล้ว
หัน
กูได้ยินเสียงแล้ว
ไปปุ๊บ
กูไม่หัน
หัน
กูได้ยินเสียง กูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียงฟูฟู เสียงเหี้ยเลยวะ เปิดประตูเข้าไป
กูว่าคิดเองเออเองเฮีย
แล้วก็ เปิดตรงนี้ หลังจากนั้นก็ไปต่อเลยนะครับไม่มีอะไรครับ ชิวๆ <coughs> ต่อไปนะครับเราต้องไปข้างหน้านะครับเฮ้ย ไอ้เหี้ยกูเห็นแล้ว เปิดประตู นี่ไงนี่ไงกูเห็นแล้ว กูกำลังจะผ่านเว้ย
เฮ้ยผ่านเลยเหรอ
ไม่รอดแล้วเฮียมัน
เฮ้ย เสียง เดิน
หัวจุกมันลิ
เสียงเดินมันอยู่ตรงไหน มันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหลัง กูเห็นมันไปทางนี้
ตามมันไปทำไม มันอาจจะเดียวก็ได้
ถ้ากูผ่านกูต้องไปทางนี้ถ้ากูจะผ่านกูต้องไปทางนี้เฮ้ยกูเห็นอยู่เนี่ย มันอยู่ในห้อง
เฮ้ย
ขอกระจกเดินเดินดิเอาเดินดิลองเดินดิ ลองเดินดิ
มันอยู่ในห้อง
ลองเดินลองเดิน
กูต้องไปทางนี้
มันก็จะโผล่มาดักสิ
ไม่มันเห็น มันเห็นนะมันประตู มันเป็นตามันไม่ได้บอด
เฮียพูดตะกุกตะกักไอ้สัตว์
มัน
เนี่ยเราต้องลงไปข้างล่างเนี่ยประตูเปิด
แต่มันกลับมาเท่านี้ได้
เนี่ยมันอาจจะออกมาทางนี้นะ
แมงมุมเปิดประตูไม่ได้หรอมั้ง
มันประตูมันไม่ได้ล็อก มึงดูเนี่ยมันจะออกมาทางนี้ จริงป่ะเนี่ย
คนละห้องกัน
ไม่มันเข้ามาทางนี้มันอยู่ในห้องนี้เนี่ยมันอยู่ใน
รอดไป มันก็เดินสิ
เนี่ยกูเห็นแล้ว เกาะอยู่บนราคาเลยเปิดประตู เปิดดิ เปิด
เอาเข้าดังนี่อ่ะ
ไอ้สัส
ปีน
ปิดยังไงวะ โอ้โห
อันนี้มีสองตัวใช่ไหม
ว้า
ใช่แล้วมาถึง อันที่สองแล้ว
มีกี่อัน
มาหรือเปล่า มันต้องอยู่ข้างล่างข้างบนไม่มีแล้วนะ ถ้ามันไม่วาร์ปมานี่ ประตูนี้ ของจริง เปิดประตูนี่ เฮ้ยเฮ้ยเงาเหี้ยอะไรวะ พัดลมอ่ะ
Unboxing
ลงเพลงไง
Unboxing ฮะ
เฮ้ย
เพลงให้ได้เดียวมั้ย
ไอ้เหี้ย ฮู
พี่ไอ้มึงดูโคตรน่ากลัว
กูไม่ดูไอ้เหี้ยกด
แม่งอีกตัวนึงเกาะอยู่ผนังตัวนึงเกาะอยู่หลังคา
เฮ้ย
อุ้ยสามตัวเหรอ
กูเข้ามาตรงกลางแมปแล้ว แล้วกูต้องไปไหนต่อ เฮ้ย ขามัน
เลยว่านักบาสไปได้หรอ
ขามันเฮ้ย
เฮ้ย โดนใยพัน
เฮ้ย
โดนสไปเดอร์แมน ใช้ใยแมงมุม มองไม่เห็นเลยมองไม่เห็นแล้ว
เฮ้ย ปิดหมดเลยอ่ะ
โดนใยพัน
อ้าว
เอาตาย
ตาย
นี่มันน่ากลัว
ไม่ตายมึงแล้ว มึง
ไอ้ก่อน
วน
ไม่กลัวหรอกกูไม่กดเดินด้วยไอ้เหี้ย
มาหา
มีกี่ตัวนะ
มันไม่เดินมาหาส่องดูดีๆ
มีสามไอ้เหี้ยอย่าหลอกกู มีสามใช่ไหมหรือมีสอง
เฮ้ย
ไอ้ควายนี่บอกมีสอง
ไม่ เราหลบมันได้หลบมันได้ จากที่กูไปดู YouTube มาไปเอาสิ่งของอยู่นี่อยู่โต๊ะทำงานนี่ ค่อยๆไป ส่องไปดิ มันไม่มีอะไรเนี่ยมึงดูข้างหน้าดิมีแมงมุมแล้วเนี่ย เลี้ยวมึงเห็นโต๊ะทำงานไหม
มันก็มีตัวดักอยู่ดี
ไม่มันอยู่ไกลอยู่
เอาเล่นไป
มันอยู่ไกล
มึงเล่นไป
มันอยู่ไกล
มันไม่มึงเล่นไป
มันอยู่ไกลเนี่ยมันอยู่โต๊ะทำงานเนี่ย ไม่ลุกยืนเลย
ไม่
เฮ้ย
มันต้องยืนเก็บของไอ้สัตว์เก็บของไปขว้างใส่ไอ้ตัวข้างหน้า ยืนนี่แหละมันจะมีของวางตัวบนโต๊ะมองบนโต๊ะดิมองบนโต๊ะ
โหทำพี่ยากมัน
เนี่ยเก็บสักอย่างหนึ่งอะไรก็ได้
ฟังสมันเลย
เดี๋ยวจะไปขว้างใส่ตัวนี้นะ กูบอกเนี่ยหันไปทางนี้
เฮ้ย เงาอะไรวะ
หันไปทางนี้หันไปทางนี้
ห้าตัว
อ๋อ
ทางนี้โอ้มันใกล้กว่าเดิมอ่ะ
ตัวใหญ่หรือเปล่าไม่ใช่ใกล้
ทางไหนทางไหน
ทางนี้มันต้องขึ้นบันไดนั่นไปแต่ว่าไอ้นี่มันดักอยู่มันจะไม่ไล่แล้วเว้ย เนี่ยต้องไปปาใส่นี่มันก็จะกระโดดขึ้นไปไม่โดดใส่มึงหรอก
ครับเราก็กดข้างใช่ไหม
ไม่หรือว่าห้องนี้ มึงไม่เช็คดูข้างบน
ดักส้นตีนนี้แบบโคตรน่ากลัวไอ้เหี้ยตัว
ขนาดกูเบิ่งบริษัทกูยังตื่นเลย
กูนึกว่ามันจะ ยิงใจมาใส่เฉยแม่งเดินลงมาด้วยไอ้สัส
โหนใหญ่ลงมาคือสไปเดอร์แมนนี่
กูเห็นขามันเลย
เฮ้ยกูอยาก
กูเห็นในเกม
กูเนี่ย
ไม่มันไม่มี
กูเห็นเขาที่แม่งทำไมมันไม่ลงมาไอ้ตัวนั้นมันจะไม่ลงมา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มันจะไม่มี
มันยังไม่มีมึงต้องเปิดประตู
อย่ามา
เปิดประตูก่อน
ไอ้เหี้ยไม่น่ากลัวจังวะ
เนี่ยประตูอันนี้
เวลาข้างบนนะเว้ยมันมี jump scare
อันนี้นั่งอยู่ใช่ไหม
เออ
มันจะได้ยินเสียง
ตัวนั้นมันไม่วิ่งไม่ใช่เหรอวะตัวนั้นอ่ะ
มันไม่วิ่งแต่มันโหนใยลงมา มันอยู่ข้างบนแล้วมันโหนใยลงมา
จะบอกนะมันเปิดประตูไปดูมันเฉยๆ
โอ้ย <laughs> ไปทางใดอะ
เนี่ยไปเลี้ยวนี่ไปเอาโต๊ะไปอุปกรณ์อยู่บนโต๊ะก่อน
ทางซ้ายหรือทางขวา
มีตัวดัก
อันนี้ไงมึงจะเห็นโต๊ะเนี่ยส่องไฟฉายไปดิมันมองไม่เห็นนะโมเมนต์
ทาง ขวามีตัวดักอยู่นะ
นี่ป่ะ
เบื้องข้างบนดีๆเบื้องข้างบนนี้ มึง
มันนี่
เดินเข้าไปมันโดนมึงโดนนะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มันไม่ขยับถ้าเราไปใกล้ถ้าเราไปใกล้มันจะโผล่มาแต่ถ้าเราอยู่ไกลๆ
เออหลบมันเนี่ยอยู่มุมโต๊ะเนี่ยเออ
มันไม่ทำอะไรหรอกมันดักจับเราอย่างเดียว
ยืน
เฮ้ยเอาประตูก่อน ไอ้เหี้ย
ยืนแล้วเก็บของ
กูบ่กล้ายืน
มันไม่วิ่งไอสัตว์มันดักจับเฉยๆไอตัวเนี้ย มันดักจับหยิบอะไรก็ได้มันรุนแรงอ่ะไก่ควางแรงตรงไหนมัน
เอออ๋อ
ส่องดูข้างบนทางนี้ก่อนไอการโดนทางนี้เนี่ยมันอาจจะอยู่ตรงนี้
โอ้
เนี่ยมันก็เดินไปตามร่องเนี่ยเดินไปตามร่องเนี่ยให้มันป้องกันหัวมึงไว้ร่องสะพานเนี่ยเงยดูดิ
อ้า
มึงเกินร่องแล้วเนี่ยเออเนี่ย
เออแต่ก็ไปได้เลย
โอ้โห อ๋อไม่ใช่
มองบนข้างบนดีๆถ้ามึงออกไปมึงจะได้ไปโดน มีอะไรไหม
ไม่มี
มีแล้วใช่ไหม
ไปเลยไปเลยไม่มีแล้ว
มี
มันอยู่ไกลมันอยู่ไกล
ไม่มันอยู่ไกลมันอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไปได้ ชิดก็ได้
แล้วอันนี้อ่ะ
โยนใส่แม่งเลย
โยนไกลไม่ได้นะคิดดีๆนะ
ต้องไปเก็บใหม่นะ
อย่า
เอาเลย
โยน กดค้างก่อนก็ได้
ตรงนี้ใช่ไหม
เออ
เออ
อ้าว
มันจะขยื่นขึ้นไปมันก็ต้องรีบเดินไป
รีบเดินไปเลยเหรอ
ไม่
เอาเลย
มึงหลอกกูปะเนี่ย
ไปเลย
ไม่ได้หลอกไอ้สัตว์
มึงหลอกกูปะเนี่ย
ไปเลย
เอออย่า
มันต้องทำแบบนี้ไอ้สัตว์ไม่งั้นมันไม่ไป
ไปเลย
เอออย่า
ไม่งั้นไปไม่ได้ เนี่ยมันขึ้นไปเดินไป
รีบไปรีบไปมันจะโผล่ลงมา
มันนานอยู่มันนานอยู่มันนานมึงต้องเช็คข้างบนดีๆนะข้างหน้าด้วย
รีบไป โอ้
ไม่มันตัวนั้นไอ้สัตว์ตัวนั้น
ไอ้เหี้ย
ใจเย็นๆ มันเป็นตัวนั้น
รีบไป
นี่เข้าไปในห้องนี้เข้าไปในห้องนี้เข้าไปในห้องปลอดภัย
โอ้
ห้องนี้เป็นห้องเหมือนห้องเล่นบาส
อันนี้ห้องนี้ใช่ไหม
ห้องเล่นบาสอ่ะเหมือนห้องเออเข้าไป
ห้องนี้ใช่ไหม
โอ้ย safe zone ถ้าเราตายเราน่าจะเกิดอยู่ห้องนี้แหละ
เป็นห้อง safe zone อ่ะเข้าใจบอกปิดประตูดิ
โอ้ยโอ้ย
ปิดไม่ต้องปิดหรอกมันไม่เดินหรอกมันดักจับเฉย
ไม่ มึงดูดีๆอันเนี้ยก็เหมือนกับห้องเล่นบาสอะเวลามึงทำอะไรสักอย่างมันก็จะมีตัว
อ๋อ โอ้
มาอีก ตัวใหญ่มาอีกมีตัว
เออ
อะไรวะเมื่อกี้
อะไรอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แบบ
มันมาฝั่งนี้แล้วหรือเปล่าดูกระจก
โว้
โอ้โห
กูมันมาแล้ว
มันดักเราอยู่นี่
ว้า
โอ้โห
มันลงไปข้างล่างแล้ว นี่สิ่งที่มึงต้องทำต่อไปนี้ก็คือไปปิดวาล์วที่มันรั่ว ปิดแก๊ส
ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเลย
กูรู้แล้วเปิดประตูออกไป
เปิดไปกูเพิ่งเข้ามาเนี่ยไอ้กูได้พักก่อนไหมไอ้เหี้ย
มัน ต่อเนื่องไง
แม่งเอ้ย
เห็นไหมคนเล่นเครียดไอ้จัด
กูเหงื่อแตกเลย
คนดูฮา มันอยู่ฝั่งนี้
ฝั่งนี้
ดูดี
อ่า
ไปหยิบอันนี้ไปด้วยเอาหยิบทางลัดไปด้วย
ๆกูเห็นแล้วมันอยู่ฝั่งนี้
ดูข้างบนนะเอด่านนี้ต้องมันจะมา
มันอยู่กับแมงมุมดำอ่ะ
ยัง
ไปฝั่งนี้
ดูข้างบน นะ ดูข้างบนนะ
ไอ้ควายเอ้ย มึงหลอกกู ไอ้เหี้ย
มาได้ไงวะ
ตามแล้วพี่โอ๊คมึงจะได้รู้ว่าพวกกูสองคนเป็นยังไง
แม่งเอ้ยเลยมึงบอกมันอยู่ฝั่งนู้นไอ้ควายเอ้ย แม่ง
มันลงไปฆ่าแล้ว